อะไร go to sleep boy daddy working go sleep ไอตัวปวดมาแล้วไอตัวปวด ผมพูดดังไปหน่อยมันเลยตื่นมันเลย นะ <laughs> ชอบเสียงสองอาจารย์ค่ะ จริงๆผมมีหลายเสียง <laughs> เสียงสุนัขยังทำได้เลย ขำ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  ให้กำลังใจก็ go to bed go to bed boy เสร็จแล้ว โอเค เดี๋ยวไล่สาระกัน น่าอย่าลืมนะ วันนี้Happy within you นะครับ ผมก็จะพูดเรื่องของสนุกสนุกกันวันแห่งความคิดสร้างสรรค์ วันคิดแห่งความคิดสร้างสรรค์เนี่ย ก็คือวันศุกร์ มันสติที่อะไรที่ผมเล่าให้ทุกคนฟังเนี่ย มันเป็นวิทยาศาสตร์ ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยนะ มันเกิด เดี๋ยวผมจะให้เป็นขั้นตอนเลยนะครับ มันเกิดจากเวลาเรามีความคิดสร้างสรรค์ลองคิดติลองคิดติความคิดสร้างสรรค์เกิดตอนที่เรามีความสุข แล้วก็บริษัทถ้าเราทำงานกับบริษัทเขาต้องเราให้เรา create งานให้เรามีความคิดสร้างสรรค์ในองค์กร แต่เราเครียดหน้าเหมือนรอตไวเลอร์อย่างเงี้ย แล้วเราจะอะไรมาคิดอ่ะเพราะฉะนั้นเราต้องยิ้มร่าเริงใช่ไหมเพื่อความคิดสร้างสรรค์ความคิดสร้างสรรค์เนี่ย มันเป็นเรื่องของ เริ่มจากความสุขเป็นวันดีที่คิดถึงอนาคต ถึงแม้ว่าเราวางแผนเวลาเราเครียดเนี่ยหน้าเหมือนรอตไวเลอร์ ดูดิดูตาเลยตาปิด ปากปิด แล้วแถมเป็นทรงอีเบะอีก ถ้าตรงนี้ตรงนี้ปิดเนี่ย หูปิดทุกอย่างปิดสมองปิด แล้วแถมได้ซิกแพคเพิ่ม เนี่ยตรงซิกจมูกซิกแพคแต่ตอนนี้ผมมีซิกแพคถึงหน้าผากแล้วนะ โอเค แต่เมื่อ everything ปิดเนี่ยสมองปิดนั่นอันตราย ความคิดสร้างสรรค์ไม่เกิดนะพี่น้อง นะดังนั้นเนี่ยเราต้องมีเขาเรียกว่า หน้าเหมือนลาบราดอร์ ลาบราดอร์สุนัขที่มีความจำเยอะที่สุดในวงสุนัข ลาบราดอร์เนี่ยเป็นสุนัขที่มีความจำสูงถึง 360 คำสั่ง นะครับ เขาถึงดมกลิ่นนู่นดมกลิ่นนี้ได้อะไรนะ แล้วแต่สุนัขตัวนี้ก็ต้องฝึกอบรมดีๆ เพราะว่าเขาขี้เล่น นะเขาจะมีความสุขเขาจะขี้และลาบราดอร์เป็นสุนัขที่มีความสุขที่สุด แล้วก็เหมาะกับ คนตาบอด แล้วก็เหมาะกับ เด็กนะครับ เพราะฉะนั้นลาบราดอร์มันจะเป็นมีหน้านี่คือรอตไวเลอร์ น่ากลัวลาบราดอร์ ยิ้มตลอด ยิ้มตลอด เพราะผมเคยเลี้ยงทั้งสองแบรนด์มา สองยี่ห้อไอ้2,000นะ